หลังสิ้นสุดสงครามระหว่างพระรามและทศกัณฐ์ทุกสิ่งได้หวนคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง จนกระทั่ง ยักษ์ฤาษีอมิตโพได้ทำการคืนชีพเหล่ายักษา และได้ส่งพวกมันไปอาละวาดยังโลกแห่งความเป็นจริง หนุมานจึงต้องร่วมมือกับผู้กล้าแห่งพระราม หยุดยั้งแผนการร้ายนี้ ก่อนที่ทศกัณฐ์จะฟื้นคืนชีพ
คุณเป็นใครกันน่ะ
ข้าน่ะเหรอ บุตรแห่งพระพาย ทหารเอกของพระราม หนุมานชาญสมรยังไงล่ะ Heroes of Rama สงครามครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว